<36. S 2> เ,เดี๋ยวนะน้องอิดกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยผมกำลังคานวณต้นทุนโครงการอยู่พี่นี่มันของเล่นเด็กนะเนี่ยมันลูกคิปก็ลูกผมเนี่ยใช้คิดอยู่ทุกวันผมก็ยืมาอ่าๆแล้วเป็นไงบ้างกโครงการเรากำไรดีไหมผมอยากใช้พ c ีแคสมากเลยแต่มันแพงอะ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่พา้องอิทไปฟังโครงการจริงที่เขาใช้และดูว่ามันแพงจริงไหมดูไงไพี่คอมก็ไม่มีพี่เตรียมมาพอมไหมเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าระบบพีคลาสเนี่ยมันแพงแพงกว่าระบบเก่าที่เป็นกออิฐฉาปูนแต่เขาลืมไปอย่างนะระบบเนี้ยมันไม่ต้องมานั่งเก็บงานการก่อสร้างระบบเก่าเนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องแก้ไขยเยอะมากซึ่งมันสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ระบบเนี้ยทาให้ผมประหยัดเวลาไปเยอะไม่ต้องไปจ้างผู้รับเหมาไม่ต้องไปห่วงรผู้รับเหมาทิ้งานทีมงาน C ีแพคเข้ามาเนี่ยทำให้ลดความยุ่งยากในเรื่องของการคุมงานคอนโทรคุณภาพของงานทุกอย่างได้มาตรฐานต้นทุนแฝงที่มันมากับการที่ว่าเราจะโอห่องให้ลูกค้าเนี่ยมันหมดไปไม่มีดีเฟกต์ส่งห้องให้ลูกค้าโอนได้ไวรวดเร็วคอสกอมม่บาทอย่างที่ทำเนี่ยปกติทั่วไปจะทำเป็น12เดือนหรือ14เดือนจะเสร็จนี่อยู่ประมาณ8-10ถึงเดือนช่วง4เดือนที่หายไปเนี่ยดอกเบี้ยเราไม่ต้องจ่ายายน้อยลง เราก็สามารถส่งมอบพ่องให้ลูกค้าได้เลยไม่ต้องมีงานแก้ไขมากนี่แหละครับสิ่งที่ผมตามหามานานโหพี่ผมเนี่ยลืมนิดถึงต้นทุนแฝงแล้วก็เวลาที่ได้มาลดดอกเบี้ยได้เยอะเลยนะพี่เห็น <_ A> <He S 1> ไหมล่ะพี่บอกแล้วเราต้องรู้ให้ครบจะได้คำนวณกำไรได้จริง <_ A> ถ้างั้นผมขอคำนวณต่อแป๊บเลพี่ 2>, 2 2 4สล่าง4ี่บน8 4สเ,เดี๋ยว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 อันนี้แน่ยนะเนี่ยว่ากำลังคำนวณต้นทุนเนี่ยเบาๆเลยพี่ ข้างบ้างเขาเป็นตำรวจโอเคโอเค 48, โอเคสี่แปดบนแปดสี่ไม่เงี้ยหรอพี่ลูดไปเลย